ค่ะยินดีค่ะ
ลิลลี่ ได้คนหรือยัง เรื่องพนักงานฝ่ายควบคุมมาตรฐานการผลิตและควบคุมมาตรฐานบรรจุผลิตภัณฑ์ที่ผมไม่หาเนี่ย โอ้โหมันช้าไปหมดแล้วเนี่ย งานผมจะพังไหม
ยังเลยค่ะคุณกอดก็มีคนมาสมัครเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่คุณสมบัติก็ยังไม่ได้เลยค่ะ
แล้วจะรอให้งานผมพังก่อนเหรอฮะถึงจะได้คนน่ะ
โอ้ยก็ถ้าลิลลี่รับแล้วเนี่ยถ้าคุณสมบัติไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยคุณกดก็ไล่ออกไปอีก
ก็มันแน่นอนอยู่แล้ว คนที่ทำงานนี่ผมมันต้องทำงานดีมีวินัยหมั่นศึกษา
ทำงานดี มีวินัย มันศึกษา
รู้จักช่วยผู้อื่น
รู้จักช่วยผู้อื่น ลิลลี่มีเด็กฝึกงานที่น่าสนใจอยากจะแนะนำคุณกดนะคะ
เด็กฝึกงาน แล้วคุณมั่นใจเหรือว่าเขาจะไม่ทำให้งานผมพังอ่ะ
คืองี้ค่ะท่าน ตอนแรกอ่ะหนูก็แค่สัมภาษณ์งานเขาปกติเขาบอกว่าเขาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมแล้วก็มีประโยคหนึ่งที่เขามั่นใจมาก
ผมเรียนคณะเกษตรและชีวภาพ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ผมมั่นใจมากว่าผมจะเป็นพลังสำคัญที่จะช่วยให้บริษัทแห่งนี้เติบโต และผมหวังว่าผมจะได้รับประสบการณ์ดีๆจากที่นี่กลับไปครับ
เยี่ยม อย่างนี้สิที่ผมต้องการ
แต่แค่นั้นน่ะลินรี่ยังไม่เชื่อหรอกค่ะ แค่คำพูดที่น่าประทับใจ ยังไม่เพียงพอต่อโรงงานของเราค่ะ วันต่อมาเนี่ยหนูเลยแอบไปสืบเขาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมค่ะ อุ้ยจะบอกว่ามหาวิทยาลัยนี้เนี่ยโอเคมากๆเลยค่ะอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ แถมยังร่มรื่นพื้นที่สีเขียวนี่มากมายเลยค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันมั่นใจเลยค่ะว่าเด็กคนนี้ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะ หลังจากที่ฉันได้เจอกับเขานะคะดิฉันก็ซ่อนตัวสังเกตการณ์จนได้รู้ว่าเขาน่ะขยัน อดทน ข้อนี้ถือว่าสอบผ่านค่ะ พอถึงคาบเรียนจะตามขึ้นห้องไป
จะไปไหนครับ
แต่ถูกรปภ.จับได้ซะก่อนค่ะ
อ้าว แล้วคุณทำไงต่อ
ดิฉันไม่ยอมแพ้แล้วค่ะ ดิฉันจะต้องดูว่าเด็กคนนั้นใช่เพชรเม็ดงามที่เราตามหาอยู่หรือไม่ แต่แบบนี้ก็แสดงให้รู้แล้วค่ะว่าที่นี่มีกฎระเบียบชัดเจน เด็กที่นี่จะต้องมีระเบียบวินัยแน่ๆเลยค่ะ ข้อนี้ถือว่าสอบผ่านค่ะ จากการสอดส่องเขาเนี่ยเขาเป็นเด็กตั้งใจเรียนเอาใจใส่งานอาจารย์สอนตรงสายแล้วก็เข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะ การเรียนรู้ที่เนี่ยมีอุปกรณ์ครบครันเรียนทั้งในแลบและก็ในสนามจริงด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขายังเป็นเด็กที่รู้คุณธรรมแล้วก็มีจรรยาบรรณด้วยนะคะ ถึงแม้การสืบตัวเขาเนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรคมากมาย แต่ดิฉันก็มุ่งมั่นที่จะสืบต่อในขั้นที่ 3 ค่ะ
แล้วขั้นที่ 3 คืออะไร
ถามข้อมูลจากพยานข้างตัวเขาสิคะ ทั้งสนิทและก็ไม่สนิท
ทัศนคติเขาดีนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมา น่านับถือมากๆเลยค่ะ
ผมก็เคยท้อกับการเรียนนะครับ เพราะหลักสูตรที่นี่มันเข้มข้นมาก แต่ก็มีเขาเนี่ยแหละครับที่คอยให้คำปรึกษาดีๆกับผม
เขาเป็นคนน่ารักดีค่ะ ปรึกษาได้ทุกเรื่อง
เขาเป็นคนชอบช่วยเหลือเพื่อนครับ อย่างวันก่อนผมเตะฟุตบอลขาแพลง ก็ได้เขาเนี่ยแหละครับที่ช่วยพาผมไปโรงพยาบาล
นี่คุณ ผมบอกแล้วไงว่าอย่ารบกวนนักศึกษาครับ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
คุณ
เป็นยังไงบ้างคะคุณกดเด็กฝึกงานที่ดิฉันบอกเนี่ยน่าสนใจไหมคะ
ยอดเยี่ยมมากรีบพาเขามาฝึกงานทันทีเลย คนขยันอดทนเอาใจใส่งานขนาดนี้เขาจะต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีอย่างแน่นอน
ได้เลยค่ะคุณกดแหมคุณกดเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องเมล็ดพันธุ์จริงๆเลยนะคะ
แน่นอน ต้นข้าวจะสวยงามเนี่ยมันต้องเริ่มจากเมล็ดพันธุ์ที่ดี ว่าแต่คุณเองก็เถอะตั้งแต่ทำงานให้ผมมาเนี่ยไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยนะครับ
แน่นอนสิคะ เพราะที่ฉันก็จบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมเช่นเดียวกันค่ะ และดิฉันไม่เคยลืมเลยนะคะว่าในการทำงานกับคุณกฎนี่จะต้อง
ทำงานดี มีวินัย มันศึกษา รู้จักช่วยผู้อื่น